ค่ายทีวีซีนเดินหน้าเตรียมเปิดกล้องละครเรื่องใหม่แนวแอคชั่นคอมเมดี้ดราม่าได้ปอทฤษฎีจับคู่กับแยมมทิราครั้งแรกพร้อมด้วยไมค์พิรัชต์และนางเอกน้องใหม่สายไหมมณีรัตน์ในหัวใจปฐพี
ค่ะตอนนี้ทั้งสี่อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาในชุดเสื้อผ้าที่จะถ่ายทำละครเรื่องหัวใจปฐพีเลยนะคะ
ครับ
ดูปอผอมลงนะคะทรงผมก็เปลี่ยนไปนะคะ
ไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าลองมองไปที่ข้างๆผม
<laughs>
เมื่อกี้เราคุยเรื่องอายุกันอยู่ข้างนอกครับ
ทำไมคะ
สามารถตายได้ขนาด
ผม
นี่มาในแบบว่าเสื้อผ้าที่จะเล่นละครเรื่องนี้เลยนะคะ
ครับ
ต้องถามก่อนปอรับบทเป็นอะไรคะ character เป็นยังไง
คือผมเป็นหน่วยพิเศษที่
ค่ะ
ค่ะ
เราจัดตั้งขึ้นมาที่ จะคอยที่จะดูแลในเรื่องของคนที่จะเข้าไป ลักลอบตัดไม้
อืม
นะครับดูในเรื่องของป่าไม้ไปบุกรุกพื้นที่ป่าอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะเออ
ค่ะน้องแยมล่ะคะ
อืมยังก็ชื่อเรนค่ะในเรื่องก็เป็นพี่สาวของสายไหม ก็เป็นคนแบบว่าเก็บกดนิดนึง เพราะว่าพ่อไม่รัก พ่อ
ค่ะ
อืม
ไม่รักเลย ก็จะสงสัยทำไมที่แท้แล้วไม่ใช่พ่อ
เออแต่ชุดนี้ดูทะมัดทะแมงมากต้องมีแบบว่า
อ๋อ
ใช่เป็นนักฆ่าค่ะ
ต่อสู้อะไรไหม
ใช่เป็นนักฆ่าเลย
โอ้เป็นนักฆ่าเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะคุณพ่อก็สอนมาแบบเหมือน
โอ้น่ากลัว
train มาให้แบบเป็นนักฆ่าเลยค่ะ
อืม
ต่าง
อืม
ค่ะของสายไหม
จากคนนี้
นะค่ะของสมัยค่ะเป็นเอวาค่ะ ก็จะตรงข้ามกับของแยม ตรงที่จะเป็นคุณหนู คุณพ่อจะรักมากตามใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเรียนเมืองนอกกลับมาแล้วก็
อืม
อะไรอ่ะ ก็ให้ติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ค่ะสายไหมนี่ก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่เลยทีเดียวนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งที่จะถ่ายทำเรื่องข้าบดินไป
ข้าบดินทร์อืม
นะคะแล้วก็นี่มาเป็นเรื่องที่2ของทางค่ายทีวีซี
ใช่
นะคะก็เป็นน้องใหม่สำหรับเรื่องนี้นะคะเอาไม้บ้างครับโอ้โหมาแบบ
ค่ะ มีอุปกรณ์
ครับ
โอ้อุปกรณ์ครบอ่ะ
ครบมาเลยล่ะ
อันนี้พกมาจากบ้านครับ ครับ
แล้วบทเป็นใครยังไงบ้างคะ
รับบทเป็นภูลินเอ้ย ภูลิชภูลินน่ารักเชียว ภูลิชครับผมชื่อภูลิชครับก็เป็นเหมือนกับเด็กนอกครับผมซึ่งไม่มีอะไรตอนแรกไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับพี่ปอเลย
ค่ะ เออ
แต่ว่า
อืม
คือเหมือนได้รับการช่วยเหลือกันไว้ทั้งสองคนอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับเริ่มสนิทกัน แล้วก็เหมือนมาช่วยงานพี่ปอในเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของผืนป่าอะไรเงี้ยฮะก็จะมีบูค่อนข้างเยอะครับผม
ค่ะ อืมเป็นครั้งแรกไหมคะของไม้ที่แบบว่าต้องมาบู๊แบบนี้
แต่จะเป็น
เป็นครั้งแรกครับผมเป็นครั้งแรกครับผมแล้วก็จากที่เห็นคิวบูแล้วผมก็คือกลับไปบ้านเนี่ย <coughs> ต้องบอกเลยว่าลุกจากที่นอนเนี่ยต้องใช้มือครับ
เพราะพี่ปิ่นไม่ยอมครับเรื่องนี้คือแบบว่าจะทำให้เป็นบูธที่แบบว่าเป็นบูธที่แบบ
เออ
เหมือนจะเป็นแนวใหม่ๆขึ้นมาเพราะว่าอยากจะทำให้มันต่างจากที่เราเคยเห็นกันอยู่และในเรื่องของป่าไม้ด้วยคือคนที่ทำลายป่าเนี่ยเหมือนกับทำลายชาติเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะไปขัดขวางพวกเขาเนี่ยมันคือต้องเป็นเรื่องที่มันต้องหนักและมันต้องสนุกและมันต้องมันครับ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะเห็นบอกว่าพี่ปิ่นเป็นคนที่คิดพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยป่ะคะ
ค่ะ
นี่ได้ข่าวมานะไม่ทราบเท็จจริงยังไง
ครับใช่ครับผม
พี่ปีเป็นคนคิดพล็อตขึ้นมาว่าเราอยากจะนำเสนอในเรื่องของ
ป่าไม้
ป่าไม้ในเรื่องของการอนุรักษ์ใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการหวงแหนผืนป่าซึ่งเรามีสโลแกนของเราอยู่คือ
คืออะไรฮะ
ป่าไม้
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 คือลม
ลม
คือ
หายใจของ
หายใจของแผ่นดิน
หายใจ ของแผ่นดิน
ครับ
ถ้างั้นเรื่องนี้เราก็จะได้อยู่ในป่าสถานที่ถ่ายทำเป็นส่วนใหญ่ไหมคะถ้าอย่างนั้น
ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะ นำเสนอภาพที่ให้เห็นถึงผืนป่าของประเทศไทยแล้วคือเห็นถึงวิกฤตของมันว่าถ้าสมมติเราโดนตัดไปเยอะๆเนี่ยมัน จะสร้างปัญหาให้ยังไงกับประเทศเราครับก็คงจะ
ค่ะ
อ๋อ
ต้องมีหลาย location ครับ
เริ่มเปิดกล้องกันเมื่อไหร่ยังไงคะ
คาดว่าจะเดือนหน้านะฮะ
ประมาณกลางๆเดือนครับ
ประมาณกลางๆเดือนหน้าอะไร
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าวันนี้ก็บรรยากาศ fitting ก็คงจะ ลงตัวนะคะว่าใส่เสื้อผ้าชุดนี้แนวนี้เนี่ยจะเหมาะกับ character ของแต่ละคนหรือเปล่า
ก็เข้ากับป่าดีเหมือนกัน
<laughs> ใส่ส้นสูง
เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีครบเลยทั้งแอคชั่นนะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ดราม่าแล้วก็โรแมนติกก็มีด้วย
ใช่
ค่ะ
เห็นไหมบอกว่าจะเติม
แถมมี
ตลกครับผม
อะไรให้
comedy ตลก
ถ้าเป็นผมต้องตลกครับสมมติผู้ร้ายมาครับผมจะหยิบปืนครับ
เฮ้ย
แล้วไง
ขอโทษครับไม่ออกครับ
ไม่ออก อ๋อนี่คือตลกใช่ไหม
เติมตรงนี้ให้
ครับอันนี้เพิ่มตลกเข้าไปครับผม
ก็คือเรียกว่า ไม้ก็จะคู่กับน้องสายไหม
สายใหม่ครับผมครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็น้องแยมก็จะคู่กับพี่ปอ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็น บรรยากาศของการ fitting นะคะส่วนเรื่องของการถ่ายทำยังไงเดี๋ยวก็ติดตามได้ในโต๊ะข่าวบันเทิงต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเดี๋ยวต้องไป
ค่ะ
fitting เสื้อผ้ากันต่อนะคะ
ไปต่อครับผม
ใช่ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณทีม
ะ
ครับ
งานด้วยที่เรียกว่าให้นักแสดงมาพูดคุยกับเราก่อน
ครับ
ให้แวบเข้ามาคุยกับเราก่อนสดๆเลยนะคะ
นะคะ ใช่พี่ปิ่นก็กำลังรอรับอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ